สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อาร์ เอส ทีเด็ดคีผมนะกับทีเด็ดมัดรวมนะฮะประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็บอลค่อนข้างน้อยนะฮะห่างหายไปเจอหน้ากันเลยนะฮะไม่ได้เจอหน้ากันประมาณสัก สองสาม วันนะฮะวันนี้กลับมาแล้วพอดีติดธุระนิดนึงนะฮะอ่ะหยิบยกมาเป็นทีเด็ดมัดรวมหนึ่งคู่นะฮะเป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกเที่ยงคืนตรงนะฮะคอนยาสเปอร์นะฮะทีมดับสองเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของเบซิกตัสทีมดับเจ็ดนะฮะคู่นี้แฮนดิแคปราคาหน้าบอลเนี่ยเบซิกตัสต่อที่ราคาปปนะครับไหลลงราคาเสมอเอ๊ะคู่นี้ต่อกันแปลกๆนะครับนะอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนอกเหนือจากหนึ่งคู่นี้แล้วนะฮะทักไลน์ส่วนตัวเอสมานะครับตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอย่าลืมนะติดขัดปัญหาเรื่องไหนทักมาคุยกันนะครับแล้วแล้วท่านแล้วท่านนะฮะแล้วท่านจะไม่พลาดทีเด็ดนะฮะ วี พี เด็ดๆนะฮะของ ไอ เอส ทีเด็ดคีแน่นอนไม่ต้องห่วงมีให้ทุกวันแน่นอนนะครับคู่นี้นี่ราคาปอปอเบซิตัสหลักเหลือราคาเสมอราคาปัจจุบันทางฝั่งเบซิตัสเนี่ยนะฮะโอ้โหคู่นี้ตอบแปลกๆเบซิตัสอยู่อันดับเจ็ดมาต่อคอนย่าสเปอร์นี่บอกได้เลยว่าโอ้โหฟอร์มทางฝั่งคอนย่าสเปอร์นี่เอ็มองว่าดีกว่าเบซิตัสเยอะนะฮะถึงแม้ว่าสิบเกมที่ผ่านมาคอนย่าสเปอร์จะชนะเพียงแค่สองเกมแล้วแพ้ทางฝั่งเบซิตัสไปห้านะครับอีกสามเกมก็คือเสมอกันฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาทางฝั่งเจ้าบ้านคอนย่าสเปอร์ชนะมาสามเกมติดนะพูดง่ายๆว่าห้าเกมหลังเนี่ยนะฮะห้าเกมหลังทางฝั่งคอนย่าสเปอร์นี่ชนะสี่เสมอหนึ่งเกมยังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับนะอยู่รองจ่าฝูงนะฮะในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับผลงานการเล่นในบ้านก็ดีพอสมควรเจ็ดเกมเนี่ยชนะหกเสมอหนึ่งดีไหมนะฮะไอ้ถามว่าดีไหมนะฮะชนะหกจากเจ็ดเกมที่เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยดีไหมนะ <laughs> นะครับส่วนทางฝั่งเบซิตัสนะนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะฟอร์มทางฝั่งเบซิตัสเบซิตัสนี่ชนะมานะครับนะสองเกมจากสามนะฮะจากสามนัดล่าสุดนะฮะชนะสองเกมจากสามนัดล่าสุดมีเสมอหนึ่งนัดคือเสมอกับเฟเนบาเช่สองประตูต่อสองนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนทางฝั่งเบซิตัสเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเบซิตัสเล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมดเก้าเกม นะครับแพ้เจ็ดนะฮะยังไม่ชนะทีมไหนเลยเสมอสอง แล้วเกมนี้นะฮะมาเยือนคอนย่าสเปอร์ นะครับนะทีมรองจ่าฝูงทีมอันดับสองแล้วเบซิตัสมาต่อที่ราคาปปนะครับเหลือราคาเสมอคู่นี้นะฮะเที่ยงคืนตรงนะครับถ้าราคาน้ำไม่เปลี่ยนไปทางฝั่งคอนย่าสเปอร์อยู่ราคาเสมอหรือว่าต่อที่ราคาปปที่ราคาปัจจุบันนะครับบอกได้เลยว่างานนี้นะฮะคอนย่าสเปอร์อาจจะเน่าคาลังได้เลยนะนะครับนะการที่เบซิตัสมาต่อแบบนี้เพราะว่าฟอร์มโดยรวมทางฝั่งเบซิตัสเนี่ยบอกได้เลยว่านะฮะแล้วยิ่งผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนด้วยเก้าเกมแพ้เจ็ดเสมอสองยังไม่ชนะทีมไหนเลยนะครับแล้วมาต่อทางฝั่งคอนย่าสเปอร์ที่เล่นในบ้านค่อนข้างดียังไม่แพ้ทีมไหนเช่นเดียวกันคู่นี้ต่อกันแปลกระวังให้ดีนะคู่นี้อาจจะเป็นบอลงานเป็นบอลพระป่ามิฉะนั้นนะฮะ ต้องระวังนะฮะก่อนที่บอลจะแข่งถ้าราคาไม่อยู่ทางฝั่งคอนยาสเปอร์ต่อให้จิ้มเบซิตัสแต่ถ้าเกิดราคานะฮะราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ทางฝั่งคอนยาที่ราคาเสมอ หรือว่านะฮะราคาปปต่อทางฝั่งเจ้าบ้านก็จิ้มเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับแต่เอ็นมองว่าเนี่ยหน้าราคาปัจจุบันตอนนี้ที่มาอัดคลิปเนี่ยทางฝั่งเบซิตัสมาต่อเนี่ยเอ็นมองว่าราคาน่าจะเปลี่ยนก็ลองไปที่นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านคอนยานะฮะก่อนที่บอลจะแข่งคอนยาอาจจะไหลไปต่อที่ราคาปปหรือว่าราคาเสมอก็เป็นได้นะครับมิฉะนั้นคู่นี้น่าอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านเพราะว่าฟอร์มเจ้าบ้านค่อนข้างดีกว่าเลยนะครับบอกได้เลยฟอร์มเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะฮะยิงไปถึง สิบเก้า ประตูจาก เก้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยแล้วเกมนี้เบซิตัสมาต่อเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่บอลพระป่ากฐินเนี่ยมีโอกาสทางฝั่งเจ้าบ้านมีโอกาสที่จะ win แต่ถ้าเกิดบอลคู่นี้เป็นบอลพระป่าบอลกฐินเรียบร้อยนะครับนะเจ้าบ้านคอนย่ามีโอกาสเน่าคารังเกมนี้เป็นเกมแรกแน่นอนนะฮะเพราะทางฝั่งเบซิตัสเนี่ยนอกบ้านยังไม่ชนะใครมานะครับบอกได้เลย เก้า เกมนะฮะโอ้โหแพ้ไปถึง เจ็ด เกมแล้วมาต่อแบบนี้ด้วยอ่ะทีเด็ดมารวมค่ำคืนนี้ครับให้อยู่สูงด้วยนะแล้วก็อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านคอนย่าสเปอร์แล้วกันนะครับเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้ของ Aceทีเด็ดอัคคีนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่เข้ามาแล้วพี่จัมโบ้เอฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ฝากแชร์กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมด้วยนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะเข้าที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้พี่จัมโบ้เอขอฝากครับ ไลน์แอดส่วนตัวพี่จัมโบ้เอ แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับ ใครต้องการเข้ามาพูดคุยพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัว หรืออยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอซึ่งมีบริการอยู่สองห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนบอกเลยครับไม่ต้องกลัวเหงา เพราะกีฬามี ให้ทีเด็ดกันทั้งวันส่วนคาสิโนก็จะมีการนำเล่น ห้ารอบต่อวันด้วยกัน แล้วตรงนี้เนี่ยมีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่ครับ แล้วสมาชิกในห้องนั้นบอกเลยว่าโอ้โหมีอยู่หลายร้อยชีวิตมากๆ ตรงนี้เนี่ยใครสนใจก็เข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอได้เลยนะครับผม แล้วไม่มีค่าเข้าห้องนะครับ ไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใด แต่มีเงื่อนไขบางประการในการที่จะเข้าห้องพรีเมียมพี่จัมโบ้เอได้ ใครสนใจก็เข้ามาสอบถามได้เลยครับ พี่จัมโบ้เอตอบทุกคนในไลน์แอดไม่ว่าจะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกีฬาหรือว่าอะไรถ้าไม่ติดธุระอะไรยังไงพี่จัมโบ้เอตอบทุกคนแน่นอนครับ อาจจะตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย แล้วทีนี้ก็มาเข้าทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้เลยดีกว่าครับ ซึ่งจะเป็นฟุตบอลเบลเยียมซุปเปอร์ลีกครับผมเป็นคู่ระหว่างเชอร์เลรัวครับ พบกับอุตเฮเวอร์ลีลิเวนนะครับผมตรงนี้เนี่ยคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับ แล้วก็ราคาที่เปิดมาล่วงหน้านะให้ชาเลอรัวต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูก จากที่พี่จัมโบ้เอไปเช็คประวัตินะครับ ไปเช็คสถิติและฟอร์มการเล่นมาแล้วก็ราคานะครับผมวันนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอขอยิงลำแสงใส่ครับ เลือกเชียร์ที่ชาเลอรัวครับต่อที่ครึ่งลูก พี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่ชาเลอรัวนะครับผมต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวพี่จัมโบ้เอเท่านั้นชอบก็ตามกันมาครับไม่ชอบก็สวนกันไปพี่จัมโบ้เอไม่ว่ากันครับผมแต่ยังไงเนี่ยก็ฝากศึกษาราคาให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าใกล้เวลาก่อนเตะได้มากเท่าไหร่เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยราคามันจะใกล้เคียงที่สุดแล้วที่พี่จัมโบ้เอเช็คมานะครับผมแล้วก็เราจะได้ทราบตัวผู้เล่นเขาด้วยเพราะเขาจะมีการ แจ้งตัวผู้เล่นก่อนการเตะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมตรงนี้แล้วก็ก่อนจะจากกันไปพี่จัมโบ้เอก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยโควิดมันยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็สายพันธุ์ใหม่ก็เริ่มระบาดกันแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผมนะมาพบกันนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับประจำค่ำคืนวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเลือกมาฝาก เป็นฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกนะครับ เบียร์ช็อตเจอกับทางด้านอันเดอร์เลชเตะกันตีสามนะครับของค่ำคืนนี้เลยนะครับหน้างานเนี่ยเป็นอันเดอร์เลชต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะ สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับคู่นี้เป็นยังไงเดี๋ยว ไปอธิบายให้ฟังนะครับ สถิติผลงานเนี่ยคู่นี้พบกันนะครับก็เป็น ห้านัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่ง อันเดอร์เลชนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับเบียร์ช็อตเนี่ยชนะหนึ่งนะเสมอหนึ่งแพ้สองครั้งนะครับในการพบกันกับทางด้านเบียร์ช็อตนะครับใน สี่ครั้งล่าสุดเนี่ย จบสกอร์สูงไปอีกสามในห้าเกมเลยนะครับ ก็ วันนี้มองว่ามีโอกาสนะเพราะว่าที่เจอกันเนี่ยเสมอกัน สองสอง นะครับเป็นเบียร์ช็อตชนะ สองหนึ่ง อันเดอร์เลชชนะ สองศูนย์ แล้วก็อันเดอร์เลชชนะ สี่สอง นะครับ ยิงกันเยอะนะคู่นี้นะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับห้านัดล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปสี่เกมนะแพ้มาสามเกมติดนะครับ แพ้รอยัลอันเวิร์ป ศูนย์หนึ่ง นะครับแพ้ยูเพนนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ออสเทนเด ศูนย์สอง นะครับ แพ้ซูเต้เวเลเกมนะครับ สองศูนย์ แล้วก็มีเสมอกับซองดาดีแอดนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับจบต่ำทุกเกมเลยนะครับแต่ทำไมวันนี้ประจอมให้สูงนะครับ มองว่าสถิติที่เจอกันเนี่ยกับ ทางด้านอันเดอร์เลชเนี่ยยิงเยอะแล้วก็อันเดอร์เลชเนี่ยก็เป็นทีมที่ ค่อนข้างยิงเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดเนี่ยของทางฝั่งทีมเยือนอันเดอร์เลชนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ มีชนะคอไทย สามศูนย์ นะเสมอคลับบูธ สองสอง ชนะแซงทุยรองนะ สองศูนย์ ชนะ เซอร์แลงนะครับ ห้าศูนย์ เลยแล้วก็ชนะซูเต้ วาเลเกม สามสอง นะจบสูงไป สี่ในห้าเกมล่าสุดนะครับแล้วก็กินเลทราคาไปถึงสี่ครั้งในรอบห้าเกมล่าสุดคู่นี้ ก็ต้องอยู่ทีมเยือนนะครับอยู่ไปที่อันเดอร์เลชนะเน้นไปที่สกอร์สูงนะสองลูกครึ่งครบสามนะครับ ตอนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าลุ้นกินเต็มนะครับสกอร์สูงเนี่ยก็ใครยิงก็ได้นะจะเสมอหรือจะเบียดชนะ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง ก็กินอยู่นะนะครับก็ให้อยู่ไปที่สกอร์สูงนะเน้นๆไปที่สกอร์สูงสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะอยากได้ที่เด็ดตัวไหนเพิ่มเติมนะทักไลน์แอดป๋าจอมนะครับ แอท เจ โอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับที่เด็ดฟรีนะไม่เสียเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดี
อ่ะกราบสวัสดีนะฮะโอแม่บองประโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตะเข่งเต็มบอลเป็นทีเด็ดบอลมัดรวมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับท่านสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับหยิบยกระหว่างคู่ดาร์บี้นะครับทุกท่านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับท่าน ก็สำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับกับเหรียญราคานี้ครับราคาหน้าบอลเปิดมานะครับที่ราคาครึ่งลูกบวกสิบนะฮะกับเหรียญราคานี้กับราคาปัจจุบันไหลไปครึ่งควบลูกแล้วนะฮะแต่ตะเข็บบอลมองว่ากับเหรียญราคานี้กับราคาหน้าบอลแบบนี้นะครับมองว่าถามว่าเปิดมาค่อนข้างแพงไหมมองว่าค่อนข้างเอ่อแพงนะครับทุกท่านสำหรับฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับทุกท่านแต่ประกอบกับในวันนี้นะครับมองดูแล้วนะฮะทุกๆอย่างนะครับค่อนข้างนะฮะจะ เอ่อมาทางทีมเยือนอย่างเวเวสต์บรอมวิชนะครับทุกท่านเนื่องจากนะครับในเรื่องสภาพความพร้อมเองนะครับของทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะครับไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะขาดตัวผู้เล่นหลักๆไปถึงสิบตัวเลยเอ่อทั้งตัวผู้เล่นสำรองแล้วก็ตัวผู้เล่นหลักรวมแล้วก็เนี่ยประมาณสิบตัวเลยนะครับท่านซึ่งเอ่อในวันนี้เนี่ยจึงไม่แปลกนะครับที่เขาจะเปิดราคาเปิดมาที่ราคาต่อครึ่งลูกไหลไปครึ่งควบลูกในรูปแบบนี้เพราะว่าจากสถิติเดิมที่ทั้งคู่เคยเจอเจอกันนะครับก็เป็นทางด้านเวสต์บรอมนะครับที่ต่อให้ถึงครึ่งควบลูกก็เคยต่อมาแล้วต่อหนึ่งลูกก็ต่อมาแล้วนะครับท่านเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับกับวันนี้ที่ตะเข่งเต็งบอลเนี่ยนะครับจะให้อยู่นะครับต่อไปทางด้านนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับมองว่าวันนี้ดูดีมีทรงมากกว่าในเรื่องสภาพความพร้อมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากกว่านะครับประกอบกับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับในช่วงสามเกมหลังเนี่ยนะครับท่านถือว่าทำได้ดีด้วยเป็นการชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอสองนัดนะครับท่านนะฮะสำหรับวันนี้ไปเยือนดาร์บี้มองว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรนะครับท่านสำหรับวันนี้ให้อยู่ต่อไปได้เลยนะครับทุกท่านสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนอกเหนือจากทีเด็ดบอลฟรีตรงนี้นะครับท่านก็อย่าลืมแอดไลน์เคสหนึ่งหกแปดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับตะเข่งเต็มบอลนะครับอ่าสำหรับทีเด็ดบอล วี ไอ พี นะครับท่านสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กันที่ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา เอฟ ซี นะคะ ก็เป็นบอลโบโปไม่ใช่โบสิ โปรตุเกสดิวิชั่นสองนะ คู่ระหว่างนะคะ เจ้าบ้านค่ะ อามาดอร่านะคะ ทีมอันดับที่ สิบ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะของทางด้านทีมเยือนอย่าง จีดีชาเวสนะคะ ทีมอันดับที่ เจ็ด ค่ะ เตะกันในเวลาตีสามสิบห้า ของบ้านเรานะคะ ข้อมูลค่ะสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมา สอง นัดนะ ก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านค่ะอามาโดรานะคะ ชนะไปสองนะคะ แล้วก็ยังไม่แพ้แล้วก็ยังไม่เสมอกันเลยเนาะ แล้วก็ผลงานค่ะของการเล่นนะคะ ในบ้านของทางด้านเจ้าบ้านนั้นนะ ก็เป็นการชนะไปสามเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปหนึ่งค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างนะ เอ่อชาเวสนะคะ ผลงานของการเล่นนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไปสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะคะ ก็เปิดมาที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะ แล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็เปิดมาให้ที่เรทราคาเสมอค่ะ แต่นะคะทั้งสองทีมนี้เปิดน้ำเก้าทั้งสองฝั่งกันเลยทีเดียวเนาะก็เป็นทางด้านนะคะ ทีมเยือนค่ะอย่างชาเวสนะคะเรทราคาล่วงหน้านะคะจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านเจ้าบ้านนะคะอามาโดรานะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันพอสมควรเลยเนาะเกมนี้นะคะเปิดเรทราคามาที่เรทราคาเสมอกันด้วยอิงดาวมองว่าคู่นี้อาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอ ถ้ายังไงนะคะคู่นี้จบลงที่ผลสกอร์เสมอก็ติดปลายนวมเรทราคาเสมอไว้ด้วยเพราะว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะสูสีแล้วก็ใกล้เคียงกัน ผลงานนะคะที่เคยเจอกันมาสองนัดอย่างที่บอกไว้นะตั้งแต่นะ โหปี สองพัน เท่าไหร่เนี่ยนานนมกะเลดะมากเลยนะคะที่เคยเจอกันมาเนาะนัดล่าสุดนะคะที่พวกเขาสองคนเคยเจอกันมานะตั้งแต่ปี สองพัน เอ่อ สองพันห้า กันเลยทีเดียวเนาะโอ้โหแล้วปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะเจอกันมานานมากทำให้นะคะฟอร์มการเล่นนะก็ยังค่อนข้างจะสูสีกันแต่อิงดาวมองว่ายังไงนะถ้าทางด้านทีมเยือนอย่างจีนเอ่อชาเวสเนาะไม่ชนะก็อาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันก็ได้นะคะแล้วก็ทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะคะขอเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างชเวสนะคะเลือกเชียร์ไปที่เรทราคาเสมอแล้วก็ติดปลายนวมเรทราคาเสมอไว้ด้วยอย่างที่อิงดาวบอกไว้นะชอบก็จัดขัดก็สวนค่ะแล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนก็ทักไลน์มาคุยกับอิงดาวได้เลยที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด นะคะขอให้สมาชิก เอฟ ซี ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมอีกเหมือนเคยนะครับเมื่อวานนี้ก็เล่นกันแขนไปนะครับคู่ระหว่างเฮากับ Black Burn Rover นะก็น่าจะประสบปัญหานะครับเรื่องโควิดนะครับวันนี้ก็มีฝากอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นบอลทางด้านอินเดียซุปเปอร์ลีกนะเป็นคู่ระหว่างนะครับ North East United พบกับด้านมุมไบซิตี้นะครับอ่าวันนี้นะครับอันดับที่เก้านะครับอ่ารับการเยือนทีมอย่างอันดับที่หนึ่งอย่างมุมไบนะต่ออ่าเป็นรองแค่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่วันนี้ยังไงก็มองว่าทางด้านมุมไบดูดีกว่าจริงๆนะครับแต่แรกราคาเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับไหลเป็นราคาครึ่งลูกลบสิบแล้วนะค่อนข้างที่จะน้ำต่ำลงไปอีกนะครับ อ่าราคาแฮนดิแคปหน้าบอลนะครับอ่าใน rate แรกต่อครึ่งลูกครับจ่ายคะแนนทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าแปด จ่ายทางด้านทีมเยือน ศูนย์จุดแปดสาม แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับอ่ามุมไบเนี่ยเพิ่มไปอีกแล้วนะครับอ่าไหลเป็นราคาครึ่งลูกบวกสิบนะครับจ่ายทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่านั้นเอาเข้าไป ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่านั้นนะครับแล้วก็จ่ายทางด้านทีมเยือนน้ำลดเลย หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับคือจ่ายทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยสี่บาทสามสิบสามตังค์นะครับจ่ายทางด้านทีมเยือนหนึ่งบาทเจ็ดสิบตังค์เท่านั้นแล้วก็ราคาเสมอครับจากเดิมที่จ่ายสามบาทสามสิบตังค์เพิ่มไปเป็นสามบาทสี่สิบตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับราคาน้ำแบบนี้นะครับขอเลือกจิ้มอันดับที่หนึ่งนะครับทีมเยือนดีกว่าเนาะอย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะมีแหละนะครับสักหนึ่งลูกนะครับ จัดไปแล้วก็สกอร์สูงก็น่าสนใจนะครับกดต่อสกอร์สูงได้เลยนะครับไม่ให้กดต่อสิกดสกอร์สูงได้เลยที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับจากเดิมนะครับเลทแรกจ่าย ศูนย์จุดแปดห้า ปัจจุบันตอนนี้จ่ายเพียง ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่านั้นสำหรับสกอร์สูงสองลูกครึ่งครบสามนะครับกดต่อกดสูงไม่ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับ มุมไบน่าจะเก็บสามแต้มกลับบ้านได้แล้วก็น่าจะยิงขาดแน่นอนนะครับส่วนสถิติที่เจอกันสิบนัดล่าสุดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางด้านน็อตนะครับ ที่แพ้มากกว่าเนาะ น็อตอีทยูไนเต็ดเนี่ยชนะได้เพียงสามครั้งเท่านั้นนะครับมุมไบชนะไปได้ไปถึงหกนัดนะครับแล้วก็เสมอไปครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่ามุมไบทำได้ดีกว่าแต่สองนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านน็อตอีทนะครับยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีกว่าจริงๆแต่ที่เจอกันทั้งสองนัดที่ชนะเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบอล เตะสนามกลางมากกว่านะครับ ส่วนนะครับสถิติของทางด้านเจ้าบ้านนะครับห้านัดสุดนี้เป็นการชนะสองแพ้ไปสามนัดนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังทรงๆอยู่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับมุมไบนะห้านัดสุดนี้ก็เป็นการชนะสี่นัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับแพ้คือแพ้โดนใบแดงนะวันนั้นนะแพ้ให้กับ เคเลร่านะครับบลัสเตอร์นะครับ สามศูนย์ เลยนะครับแต่โดนใบแดงไปเนาะวันนี้คิดว่าน่าจะกลับมา full team อีกครั้งหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้แน่นอนนะครับส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย อยู่อันดับที่เก้านะครับเตะไปแปดนัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ห้ามีเจ็ดคะแนนเท่านั้นส่วนทางด้านมุมไบนะครับเตะไปเจ็ดนัดนะครับชนะห้าแพ้สองครับมีสิบห้าคะแนนถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกจิ้มทางด้าน ทีมเยือนนะครับมุมไบแล้วก็กดสกอร์สูงด้วยที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่มกับลุงนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติม add ไลน์มาได้ แอท วาย เอ็ม หก แปด แปดตามนี้เลยครับขอย้ำทีแล้วกันว่าให้ต่อสูงตามนี้เลยนะครับตัวนี้ลุงยิ้มขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ